มพร้อม้วกรรมการดนไม่ยามยามาคู่นอนด้ยกนด้วยไม่มีงานไหนรอสนุกเท่านี้แล้วพี่งานนี้มันไม่ไเป็นบาใครพอมาไว เขาเป็นคนจัดี่ใช่เขาจะโนอยู่้าเขาจัดคนก็แน่นอย่างเงี้ยแน่นเหมือนกันแต่นั่น่ะเขามีเบาะปะมีพี่เขาจะโพสตอกเนนี่ันนี้สามเจอกันโอเฮ้ยทำไมมันลงไวยังเลย เดี๋ยวมันปล่อยก่อนน้าเราจะมานะเนี่ยเพลงเพลงดีเก้อมือรุมไปดีเก้อมาดีเก E oh, wow.